เออ อย่าฟ้าวสูบติ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอา ขออนุญาตนะครับ เตือนภัยเตือนสติพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ ที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ มื้อนี้เกิดเหตุกับโตจ่าอ๋องนะครับ อยู่บ้านจ่าหลอย แล้วอยู่เขมราฐนี่ล่ะ เบื้องต้นก็คือมิจฉาชีพเนาะ เอาง่ายๆ ซะ แม่น มิจฉาชีพครับพี่น้อง เพิ่นสูญเงินไปเท่าใดก็ จำนวนเลยล่ะ
เออ
จำนวน
หลายเติบอยู่
ตัวกลมๆ
เออ
ประมาณ
200,000
200,000
แม่น
นะครับ ก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปนี้แจ้งเตือนพี่น้องเฮานะครับ มันจะมาในรูปแบบ สิเป็นแบบว่าการไฟฟ้า
แม่น
การไฟฟ้าแบบใดวะติ
ว่ามา
มาแบบใดก่อน เอาเบื้องต้น เอา ขอสัมภาษณ์ก่อน เบื้องต้นมันมาแบบใด มันโทรมาจังใดก่อน
มาจังใดล่ะ บ่ได้อยู่นำเพิ่น อยู่แม่บ้านเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
แม่บ้านเป็นผู้เฮ็ด
แม่น
ไปซื้อหม้อไฟบ่ได้หม้อไฟมา
เออ
อันว่าเขาสิ ผู้ให้มาเฮ็ดนั่นว่า อัน เขาสิมาเปลี่ยนเป็นหม้อดิจิตอลนั่นนะเพิ่น
อ๋อ หม้อปกติคือเฮาใช้ซุมื้อนี้ แม่น แต่เขาสิเปลี่ยน
แม่น
แล้วเป็นจังใดบัดนี้ จัง
เขาสิเอาเงินประกันมาคืนให้ คืนประกันหม้อนั่นนะ
ประกันหม้อของเก่า
แม่น
ประกันหม้อหน่วยเก่าที่เฮาติดอยู่นี่
แม่น
บาดนี้เขาจะหม้อหน่วยใหม่มาติด
แม่น
เขาเลยจะคืนเงินประกันหม้อหน่วยเก่าให้ เป็นจำนวนเงินจักบาท
ประมาณ 4,000
4,000 บาทนะครับพี่น้อง
ตามที่เขาว่าได้นี่
4,000 บาทคือเขาสิคืนให้
แม่น
แล้วบัดนี้มันเป็นจังไดจังได้ไปเสียเงินฮอด 200,000 อ้าว เริ่มต้นมา
ทั้งนี้ก็บ่ฮู้ แม่บ้านเป็นคนเฮ็ดนะ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ด แม่บ้านเพิ่นอยู่ผู้เดียว
คือเขา
ติดงานติด
คือคร่าวๆ เขาสิมาในรูปแบบคอลเซ็นเตอร์เนาะ
แม่น รูปแบบ
แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้า
แม่น แม่น
แต่เฮาก็บ่เอะใจ เฮาน่าสิไปถามการไฟฟ้าในอำเภอเฮาก่อนเนาะ
แม่น
อันนี้คือการการชะล่าใจ
แม่น
เออ ก็คิดว่าสิเฮ็ดทางโทรศัพท์สิได้โลด
แม่น
บาดนี้เขาก็เลยว่าขอหมายเลขบัญชี เพื่อจะโอนเงิน 4,000 นี่มาให้
ประมาณนั้น ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้น แล้วบาดนี้คือว่ามีสแกนหน้าพร้อม
แม่น เพิ่นว่าสแกนหน้า
ยืนยันตัวตน
สแกน แม่น ว่า ประมาณนี้
ว่าคุณเป็นบุคคลที่จะเอาเงินประกันจริงๆ ก็เลยได้สแกนหน้า พอสแกนหน้าปุ๊บ เงินบัญชี
หาย
หาย ถูกดูดไปเลย 200,000 กว่าบาท
เงินในบัญชี
นะครับ ก็เลยมาโสกันบาดนี้สิเฮ็ดจังใด เบื้องต้นตอนนี้ก็แจ้งความโรงพักแล้วนะครับพี่น้อง โรงพักอำเภอเขมราฐเฮานี่ล่ะนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ลงบันทึกประจำวันให้ เบื้องต้นที่สองก็คืออายัดหมายเลขบัญชีปลายทาง
แม่น
เนาะ หมายเลขบัญชีคนที่เขาดูดเงินเฮาไปน่ะนะครับ เฮาไปแจ้งอายัดแล้ว แต่ว่าจักสิทันบ่ทัน
แม่น ก็คือสิบ่ทันดอก
บ่ทันดอก คิดว่าเขากดออกแล้วล่ะ
มันสิเข้าของเขาเลยลูกเด้
แม่นครับ เข้าเลย แต่ว่าเฮาไปแจ้งอายัด คันเขากดทันคือเขากดออก คันเขากดบ่ทัน คันเฮาอายัดทันก่อนมันก็ไค ขอย่านแต่ว่าบ่ทัน
มันบ่ทัน
โทรศัพท์ดังที
บ่ทัน บ่ทัน
บาดนี้ แผนต่อไปเฮาก็ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์
แม่น
หรือว่าตำรวจดิจิตอล นะครับ คือแจ้งความตอนนี้ก็ปรึกษาทั้งหมู่พวกทั้งขอนแก่นที่เป็นตำรวจ ไซเบอร์ หรือว่าตำรวจดิจิตอลนี่ เพิ่นก็แนะนำให้ว่าแจ้งความออนไลน์ซะก่อนเบื้องต้น เอาข้อมูลที่ หมายเลขบัญชีที่เฮาโอนเข้าให้เขานั่น ชื่อนายหยังนายหยัง เอาตัวนั้นมา ประกอบกันกับคำมันแจ้งความจากโรงพัก แล้วก็เอาไป ยื่นต่ออันตำรวจ ไซเบอร์ นะครับ บาดนี้เพิ่นสินำให้ ส่วนนำได้บ่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบัดนี้
แม่น
นี่ล่ะปัญหามันพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็เขาเจ้าก็จับได้หลายอยู่เด้ เพราะฉะนั้นจึงฝากเตือนพี่น้องครับ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ อย่าหลงเชื่อ มันเป็นอีหยังที่แบบว่าหากินง่าย
แม่น
คนผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ ผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่ฮู้ดอก มีแต่ว่าอัน เอาหมายเลขบัญชีมาสิโอนให้ เออ คันส่ำนั้นเฮาก็เอาหมายเลขบัญชีให้ได้อยู่ แต่ว่าสแกนหน้าพร้อมนี่แหม
แม่น
คือมันสิยืนยันตัวตนจังได๋ มันจังสิได้เอาเงินให้เฮา เฮาก็บ่เอะใจเนาะ
แม่น
มันก็เลยเป็นตกสะเพอไป นะครับ คิดว่าสิได้เงิน 4,000 นะพ่อลุงเนาะ นี่แหละพี่น้องก็เลยแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อนะครับ ฝากเบิ่งแยงกัน ทางพุ้นและทางพี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ แต่ว่าเงิน 200,000 กว่าสิได้คืนบ่ บ่ฮู้ตอนนี้ ก็คือว่าถ้าทางตำรวจไซเบอร์เพิ่นเฮ็ดงาน ภาวนาสาธุขอให้ได้คืนนะครับ ให้เห็นตัวผู้ที่เอาไป ภาวนา ภาวนาสาธุนะครับ แต่ว่าก็เป็นบทเรียน
แม่น
นะครับ แต่ว่าก็จะได้คืนล่ะ ในใจลึกๆอยากได้คืนอยู่แล้ว
แม่นครับ
นะครับ บ่ว่าไผ 10 บาท 20 บาทก็จะได้คืนพี่น้อง
แม่น
นะครับ ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ จ่าอ๋องนะครับ ทีมงานจารย์ลอยนี่แหละอยู่บ้าน มาฮอดก็มาพ้อข่าวจังซี่ก็เลย โอ้ย ข้อยคือเมื่อยใจแท้เด้ซั่นดอก คันเจ้าอยู่นำคือสิบ่เสียเนาะ
แม่น เป็นงานที่แหละ เป็นงานไปเก็บเต็นท์เก็บหยังซอยเพิ่น เพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียว
อ๋อ มีงาน มีงานอยู่นี่
งานเฮือนพรรษา เฮือนพระ งานบวชเพิ่น
โอ้ย เมื่อยใจเด้ เงิน 200,000 หาเบิดปีสี่ชาติก็บ่ได้เด้ บัดมาเสีย มาเสียง่ายแต่ซั่นนี่พี่น้อง มาในรูปแบบการไฟฟ้าเด้อ เพิ่นสิมาแบบคอลเซ็นเตอร์
แม่น
เพิ่นสิเป็นการไฟฟ้าเป็นหยังเนี่ย แต่ว่าพี่น้องอย่าฟ้าวไปหลงเชื่อ เข้าไปหาไฟฟ้าโลด เข้าไปหาเขาเจ้าอยู่ในอำเภอเลย
แม่น
นะครับ อยู่อำเภอใดก็ไปหาไฟฟ้านั่น มันมีจังซี่ อีหลีติ มันมีแนวนี้อีหลีติ
แม่น
การไฟฟ้าเขาเจ้าสิปฏิเสธเลย เขาเจ้าสิบอกเลยไม่มีนโยบายแบบนั้น ถ้ามีอะไรให้ไปสอบถามการไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องไปถามการไฟฟ้าเลย อย่าไปหลงเชื่อนะครับ มิจฉาชีพแบบนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวที่มาแจ้งพี่น้องนำนะครับ ก็เสียใจนำจ่าอ๋องกับครอบครัวเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็ภาวนาขอให้จับได้เนาะเดี๋ยวประสานงานทั้งหมู่พวกที่เป็นตำรวจไซเบอร์อยู่หลายคนอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวตามเบิ่งจักสิได้บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ 50 50 ละไป แต่ในใจอยากให้ได้พุ้นละ อยากให้ได้คืนละนะครับ จับผู้ต้องหาได้นะครับ เพราะว่าหมู่พวกก็โทรมาอยู่เด้ มื้อนี้ก็จับได้ผู้หนึ่งอยู่ การไฟฟ้าว่าซั่นละว่า
ก็ขอให้ภาวนาให้มันจับได้
คันเป็นไปได้เป็นบักจับได้มื้อนี้ได้แม่นะ
แม่
เอาสู้ต่อไปเฮาภาวนาอยากให้ได้คืนทุกบาทนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจพี่น้องสุขุสุคนนะครับที่เบิ่งคลิปจารย์หลอยบอกแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าผู้โทอยู่นำบ้านนำซองหาเรื่องเทือไปหลงเสือเขาทุกวันนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบพี่น้องนะครับเนาะ มาฮอดบ้านได้ยินข่าวสิข่อยบ่สบายใจเลย เฮ้ยเอาถือซะว่าเป็นสื่อกลางเด้อพี่น้องเด้อแจ้งเตือนพี่น้องเตือนภัยครับ
เตือนภัยพี่น้อง
เสียใจนำผู้เพิ่นผิดพลาดไปนะครับเฮ็ดจังไดแล้วเนาะ
แม่น
มันตกสะเพาตกสะเพอสะเพาก็ว่าได้หลายแนว
แม่น
นะครับเอาเดี๋ยวดำเนินการต่อไปพี่น้องสิเป็นจังไดจังว่ากันอีกทีนึงคันใดขึ้นเดี๋ยวอาจารย์ลอยจังสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเนาะคันใดขึ้น
แม่น
โอเคครับไป
ครับครับ
ย่างหมูบัด <laughs> กำลังใจจ้ากำลังใจคือเก่าคือเก่าคือเก่า
ครับ
ไปเบิ่งย่างหมูนำเขาก่อนบัดนี้ เฮ้ยเมื่อยเด้ ผู้บ่าวไทบ้านกำลังสิย่างหมูทางนี้ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะมันเกิดไปแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ บ่แม่นแนวหายกันแล้วแนวจังซี่ ผู้เฒ่านั่งโซกันอยู่กลางบ้าน มันก็บ่แม่นแนวหายกันแล้วมีแต่ให้กำลังใจกันล่ะบ่มันบ่มีผู้ใดอยากผิดพลาดดอกเรื่องจังซี่นะครับ
คิดว่าพ่อใหญ่ซื้อมันกินเบิดสอง
มันก็เป็นเรื่องที่ มันก็หลายคนที่คิดได้หลายคนที่คิดบ่ได้ก็มีพี่น้องเลือดหนึ่งก็คิดว่าสิได้เงินเพิ่นนี่ล่ะ เออ
จนเว้าเดินแซ่
ใส่ละหน้ากากเอามาล้างเลยเด้อ กับซี่โครง ยายไหมถามยายไหม ดังไฟแล้วพี่น้องสิย่างหมูซั่นได้บัดนี้ โอ้ยมาฮอดบ้านก็มาได้ยินข่าวจังซี่ข่อยรถข้าวอ่อนอยู่ในเนาะหนูเนาะเงิน200,000หาจักปีเพื่อสิได้
คนหัวลุกบ่เศร้า
คนหัวลุกบ่เศร้าว่าซั่น นายเด้ ห่วย เงินเก็บ200,000นี่หาเป็นปี2ปีก็บ่ได้เด้ นำบ้านเฮา
ปลูกมัน30ไร่
โอ้ย บ่เว้ยค่าลำมันค่าปุ๋ยค่าไถเจ้าเด้หลายแนวเนาะ มาเอาแนวมาย่างเฮาบัดนี้ เดี๋ยวก็ต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับทางตำรวจไซเบอร์เดี๋ยวให้เพิ่น นำให้เพราะว่า ก็ ถาม กันแล้วนะครับตอนนี้แจ้งความเบื้องต้นแจ้งความโรงพักไว้แล้วได้ใบบันทึกประจำวันมาแล้วก็ไปอายัดทางธนาคารธนาคารเพิ่นก็นำให้ว่าปลายทางที่รับโอนไปนั่นชื่อหยังเพิ่นก็มีแล้วมีรายชื่อมีหยังให้แล้วก็มีตั้งแต่เอาทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันแล้วก็ไปแจ้งตำรวจไซเบอร์นะครับเนาะ เอา เฮ้ยเมื่อย <laughs> จักสิว่าจังไหนล่ะพี่น้องเอาย่างหมูก่อนบาดนี่ เอาหน้ากากหมูมา ซื้อ หน้ากากมาแต่ตลาดสิพากันมาย่างกินข้าวแลงกันนะครับโอ้ยมาฮอดบ้านก็ดีเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิได้ แกะซองผ้าป่า นะครับซองผ้าป่าที่จัดไว้ไปให้ทีมงานเพชรลำเพลินเฮา นะครับซองผ้าป่าก็ได้มาฮอดแล้วเดี๋ยวกรรมการเพิ่นกรรมการหมู่บ้านกรรมการวัดเพิ่นสิมาแกะมื้ออื่นสิเฮ็ดต้น นะครับพี่น้องอยากเฮ็ดบุญร่วมกันมื้ออื่นจัง อันนี้มาเด้อครับเด้อนะครับ เอามื้ออื่นนะครับสิเฮ็ดต้นผ้าป่าน้อย ผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญนำจารย์หลอยนะครับ เป็นผ้าป่าน้อยนะครับ เฮ็ดหลังคาโรงครัววัดนะครับ หลังคาโรงครัววัด เพราะว่าอันเก่ามันโยด ปลวกกิน มันทรุด มันหลุ ว่าง่ายเนาะ บ้านเฮามันหลุ มันโยดนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดใหม่นะครับเนาะ ผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญกับจารย์หลอยกับหมู่บ้านนะครับ บ้าน 100 กว่าหลังคาเท่านั้นดอกพี่น้อง บ่หลายดอกนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งว่ากัน สิไลฟ์สดช่วงแกะซอง แล้วก็เฮ็ดต้นให้พี่น้องเบิ่งนำกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ เอ้า เตือนภัยพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มาฮอดบ้านแล้วละ